สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้แบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยห้า cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งแปดเส้น กดๆจับๆให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สอง ทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สาม ทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา สามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ แบบนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้นะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะนับริบบิ้นข้ามห้าเส้นแล้วพาดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับริบบิ้นเส้นนี้นะคะ พาดมาในลักษณะนี้นะ ต่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับริบบิ้นเส้นนี้นะ พาดมาแบบนี้ ต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับริบบิ้นเส้นนี้นะ พาดมาแบบนี้ ทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้น จะไม่มีที่พาดแล้วนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อน จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ ค่อยๆดึงค่ะ ในแบบนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมานะ แบบนี้ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกัน สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมา ในแบบนี้ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะ ออกช่องถัดมา แบบนี้นะคะ ต่อเลย จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเหมือนกันนะคะ ออกช่องถัดมานะ สังเกตง่ายๆนะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมานะ แต่ละช่องแบบนี้นะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะ จะได้เป็นรูปตัวดอกแล้วนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็นับถัดจากเส้นของเขามานะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง นี่นะ แล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปตรงช่องที่สองนี่นะคะ ตรงตัวดอกนะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยแบบนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ค่อยๆทำไปนะคะ เดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง ในแบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสามเส้น หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับกลีบให้เข้าที่อีกนิดนึงนะ นี่นะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ สวยงามเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพุดเศรษฐีสยาม แบบใหม่สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ